สวัสดีครับผมพบกันกับวันนี้ครับผมคลิก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับผมตัวนี้บอกเลยครับผมหลายคนหาอยากขับอยากขี่กันนะครับรถคันนี้สวยมากครับผมรถอายุเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นครับแล้วก็รายละเอียดเดี๋ยวผมแจ้งคลิปนี้ครับผมคลิปเดียวรู้หมดพร้อมจบแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมไล่ให้ดูรายละเอียดรอบๆกันเลยนะครับผม อ่ะยางครับผมไม่ต้องห่วงใหม่แน่นอนจานดิสหนาๆนะครับรถคันนี้เจ้าของซื้อเงินสดนะครับผม ใช้ค่อนข้างถนอมหน่อยนะครับ รอบซ้ายนี่ไม่มีตำหนินะครับรถนี่สวยๆครับชิ้นดำยังดำอยู่นะครับ เบาะเดิมครับผม ชุดข้างเครื่องต่างๆก็ เหมือนรถใหม่นะครับ ก็ไม่แตกต่างอะไรจากรถใหม่ๆเลย รถสวยมากครับทะเบียนกรุงเทพนะครับผม ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ เอ บี เอส หน้าหลังนะครับ คอมไบเบรก Idling Stop นะครับ ท่อก็สวยนะครับออกแบบมาเฉพาะรุ่นตัวนี้เท่านั้นนะครับ โชคนิ่มนะครับขับขี่นี่ศูนย์เสือนดีมาก ไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทแล้วนะครับ ก็ใช้รีโมทสตาร์ทนะครับ โอเค ไฟหน้าโคมหน้ายังสวยครับเดี๋ยวผมให้ดูเรือนไมล์ครับ วิ่งไม่เยอะนะครับคันนี้ วิ่งเพียง แปดพันสามร้อยเก้าสิบแปด กิโลเท่านั้นนะครับผมตีไป แปดพันสี่ร้อย นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยครับ โอ้ เครื่องติดนิ่มมากครับ เดี๋ยวลองฟังชุดข้างก่อนเลยครับ นี่ครับ ชุดข้างเงียบมากครับ ไม่มีดังใดๆทั้งสิ้น โอเคครับผม และพบกันครับกับคลิก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ ครับขอบคุณมากครับ